เอาประเด็นของการเลี้ยงไก่ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเลี้ยงไก่การแนะนำให้เลี้ยงไก่เนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดเป็นท่านแรก แล้วก็เรื่องการแนะนำให้การเลี้ยงไก่แบบนี้ มันเป็นแนวคิดที่ผู้นำระดับโลกเขาก็พูดกันนะครับ นี่เป็นไปตามที่คุยไว้เมื่อวานนะครับที่จะให้ผมพูดถึงประเด็นเรื่องของการที่นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น แนะนำให้มีการเลี้ยงไก่2ตัว ทำไมกลายเป็นประเด็นดราม่าได้ขนาดนี้นะครับผมจะไล่ทีละประเด็นนะครับ เอาประเด็นของการเลี้ยงไก่ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเลี้ยงไก่การแนะนำให้เลี้ยงไก่เนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดเป็นท่านแรก แล้วก็เรื่องการแนะนำให้การเลี้ยงไก่แบบนี้ มันเป็นแนวคิดที่ผู้นำระดับโลกเขาก็พูดกันนะครับเศรษฐีระดับโลกเขาก็เคยพูดเรื่องนี้ ว่า ในขณะที่เขากระทั่งเขาเป็นคนที่ จนที่สุดหรือถ้าเจอคนที่ฐานะไม่ดีเลยเนี่ย สิ่งแรกที่จะลงทุนเนี่ยก็คือการไปซื้อไก่ เพราะไก่เนี่ยให้ผลผลิตเร็วมาก นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าการมอบไก่ให้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราเห็นมาตั้งแต่ในอดีตแล้วนะครับว่าในบางยุคบางสมัยเนี่ยรัฐบาลก็มีการมอบ ไก่ไข่เนี่ยนะครับหรือมอบ ไก่นะฮะที่เป็นลูกไก่ตัวเล็กๆหรือไก่สาวก็เถอะนะครับให้กับพี่น้องประชาชนไปเลี้ยง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับบริบทของสังคมไทย ในการที่ เขาคุ้นชินกับการที่เลี้ยงไก่ผมคิดว่าคนไทยเนี่ยคุ้นชินกับการเลี้ยงไก่มากกว่าคนตะวันตกอีก เพราะว่าไก่ มันอยู่เคียงข้างคนไทยมาถึงขนาดตัวอักษรเรายังกอเอ๋ยกอไก่เลยนะครับ ทำไมเราไม่เป็นกอกบ ทำไมเราไม่เป็น กออะไรเนี่ยกอกิ้งกือ เพราะว่าเราคุ้นชินกับไก่มากกอจึงเป็นกอไก่ขอจึงเป็นขอไข่ เรามีความคุ้นชินกับไก่กับไข่มาตลอด แล้วการกินไข่เนี่ยเป็นเรื่องปกติของวิถีชีวิตของมนุษย์โดยเฉพาะคนไทย เด็กคลอดออกมาถึงจังหวะหนึ่งนะฮะการที่รับอาหารเข้าไปเสริมหลังจากที่เขาต้องเข้าในช่วงการลดนมลงมาเนี่ยเขาก็ต้องกินไข่ แล้วไข่เป็นการที่ได้สารอาหารครบถ้วน สารอาหารครบอ่ะนะฮะถึงใช้ว่าครบถ้วนคงไม่ถูกนักนะก็คือครบนี่แหละสารอาหารที่ดีนะครับเทียบกับราคาของไข่หนึ่งฟองกับสารอาหารที่ได้เนี่ยมันคุ้มค่ามาก บนฐานของการเลี้ยงไก่ซึ่งผูกพันกับคนไทยมาตลอด ไก่ไม่ได้เป็นสัตว์ที่เลี้ยงยากเลย ผมเองผมเติบโตมาในบ้านชนบท ผมก็เติบโตกับการเลี้ยงไก่ ซึ่งไก่ในสมัยก่อนเป็นไก่บ้านไก่ชนด้วยซ้ำไป ซึ่งเขาไม่ได้มีปริมาณไข่ออกมามากมาย เพราะมันเป็นไก่ชน ปีหนึ่งเนี่ยไก่ชนที่เป็นไก่ตามบ้านเราเนี่ยนะฮะไก่พื้นบ้านเนี่ยออกไข่อยู่ประมาณ80ฟองต่อปี60ฟองต่อปี ยังคุ้มเลยนะครับ ทำไมถึงคุ้มล่ะ ก็เพราะว่า พอมันมีไก่แล้วมันมีไข่ออกมาเนี่ยไก่หนึ่งตัวออกไข่50-60ฟองต่อปี นั่นหมายถึงปริมาณลูกไก่ที่จะเกิดขึ้น ถ้าไข่10ฟองสามารถฟักออกมาได้สมมติว่า 80% ก็ได้ไก่อีก8ตัว แต่มันไม่ได้มีไข่หนึ่งรังแค่10ฟองนะครับมันมีทีนึงอ่ะ10ถึง15 30ฟอง20ฟอง มันก็ไข่วนเวียนอยู่อย่างนี้แล้วมันโตเร็วมาก เพียงเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ มันก็โตเป็นสาวเป็นหนุ่มแล้ว แล้วนอกจากกินไข่แล้วยังกิน ตัวมันได้อีกกินเนื้อไก่อีก ขี้ไก่เองก็กลายไปเป็นปุ๋ยอีก ขนไก่ถ้ามีมากก็สามารถเป็นประโยชน์ได้อีกมากมาย เพราะฉะนั้นการเลี้ยงไก่เนี่ยมันจึงเป็นอะไรที่ต้นทุนที่มันเข้ากันกับวิถีชีวิต ผมไม่รู้สึกแปลกใจที่เห็น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงไปในภาคใต้แล้วพูดถึงการเลี้ยงไก่ผมไม่ได้รู้สึกแปลกใจและรู้สึกดราม่าเลยนะครับ ท่านอย่าลืมนะครับว่าในจังหวัดภาคใต้เนี่ยไก่เบตงเนี่ย มูลค่าไก่เบตงเนี่ยมันแพงกว่าไก่ทั่วไปอีก ไก่แต่ละพันธุ์แต่ละพื้นถิ่นมันมีความแตกต่างกันแล้วก็มีลักษณะที่แตกต่างกัน คนที่ออกมาดีดดิ้นจะเป็นจะตายกับเรื่องการเลี้ยงไก่การให้สัมภาษณ์การเลี้ยงไก่ของลุงตู่เนี่ยดูเหมือนจะเป็นมนุษย์ที่ไม่เคยเลี้ยงไก่ อยู่กรุงเทพแล้วก็โปยโวยวายนะครับว่าอะไรนะ จะเลี้ยงไก่ได้อย่างไรฉันอยู่คอนโดจะเลี้ยงได้อย่างไร เขาไม่ได้พูดที่กรุงเทพนี่ครับ แล้วก็ไม่ได้พูดที่คอนโดฮะเขาพูดที่ภาคใต้ เขาพูดในบริบทของคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในชนบทอยู่ในต่างจังหวัด ท่านรู้ไหมครับว่าไก่ที่เลี้ยงเนี่ยถ้าเราเลี้ยงแบบบ้านๆเนี่ย ผมโตมากับไก่บ้านเล่าให้ฟังเนี่ยนะคือไก่ที่เป็นไก่พื้นบ้านเนี่ยมันคือตัวเก็บขยะเลยนะครับ เศษอาหารที่เหลือกินล้างจานเสร็จแล้วเนี่ยสาดทิ้งลงไปเนี่ย ข้าวที่ร่วงลงไปไก่มันก็กินได้ กล้วยที่เรากินไม่หมดเปลือกกล้วย ผักคะน้าที่เรากินไม่หมดลงไปมันก็จิกกิน ต้นกล้วยกอกล้วยมันก็จิกกิน นี่มันอะไรกันน่ะมันจะดราม่าอะไรนะกันหนาเหรอฮะ มีคนเอามาโพสต์ผมอ่านแล้วผมก็ปวดหัวจริงๆนะครับบอกว่าอยู่คอนโด จะให้เลี้ยงไก่2ตัวได้อย่างไร ขนาดหมาแมวยังเลี้ยงไม่ได้เลย เนาะคิดได้เนาะเขาไม่ได้บอกให้คุณเลี้ยง เขาบอกคนไหนที่เลี้ยงได้ก็เลี้ยงการที่นายกบอกว่าให้เลี้ยงไก่2ตัวไม่ได้หมายความว่าบอกให้คน70ล้านคนทั้งประเทศเลี้ยงไก่2ตัว มันแล้วการเลี้ยงไก่เนี่ย มันไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะเลยนะครับ มันมีทั้งการเลี้ยงไก่ที่ใช้ในพื้นที่เล็กๆการเลี้ยงไก่แบบให้ไก่เขาอารมณ์ดีก็พื้นที่เยอะขึ้น มันยากตรงไหน ผมเองก็อยู่บ้านจัดสรรณวันนี้อยู่บ้านจัดสรรพื้นที่ก็ไม่ได้เยอะอะไร ผมเองเพิ่งจะทำเล้าไก่ด้านหลังบ้านเหตุผลเพราะว่าผมปลูกต้นไม้เสร็จแล้วผมรู้สึกว่าไอ้โคนต้นไม้เนี่ยมันร่มดีและมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้ ผมก็เอา ตะข่ายมาล้อม เอาเศษไม้กิ่งไม้ที่มันมีอยู่นะมาตอกใช้ตะปูตอกเข้าไปทำให้มันเป็นเล้าไก่ง่ายๆเพราะไก่มันไม่ใช่เด็กดื้อนี่ครับ มันไม่ใช่เสือมันไม่ใช่จระเข้ มันอยู่ในพื้นที่ ที่มันไม่ได้เกิดปัญหาอะไรกับใคร แล้วผมก็ซื้อแม่ไก่มาเอาละผมไม่มีประสบการณ์การเลี้ยงไก่แบบไก่ไข่ผมก็ไปแทนที่จะซื้อไก่เด็กๆมาเลี้ยงตัวเล็กๆผมก็ซื้อไก่สาวผมยังพูดทีเล่นทีจริงเลยว่าผมคบเฉพาะสาวๆไม่คบคนแก่ก็คือไก่สาวผมซื้อไก่สาวมาตัวละ190ซื้อมา15ตัวเขาก็ลดให้เหลือตัวละ185แล้วสมัยเนี้ยซื้อไก่สาวมาเลี้ยงเนี่ย เขามาส่งให้ถึงบ้านเลยครับ หรืออย่างน้อยก็ส่งมาในจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากเราเท่าไหร่ เขามีรถส่ง คือจากฟาร์มที่เขาเพาะไก่มาเนี่ยแล้วก็ให้วัคซีนทุกอย่างครบเขาก็จะไล่ส่งมาทีละจังหวัดแต่ละจุดแล้วก็ไปซื้อต่อมา ผมซื้อมา15ตัว ผมก็เลี้ยงอยู่ทุกวันนี้ แล้ววันนี้มันเริ่มออกไข่แล้วครับผมเลี้ยงอยู่ประมาณสักสัปดาห์ที่2ต่อสัปดาห์ที่3มันก็ออกไข่ละ แน่นอนครับไก่สาวไข่สาวก็ออกมาลูกเล็กครับ วันนี้ได้ทุกวันแล้วครับเริ่มจากวันละ1ฟองวันนี้เริ่มมาเป็น3ฟองละ อย่าว่าแต่15ฟองที่ผมเลี้ยง15ตัวเลยครับ ออกไข่มาวันละแค่3ฟองเนี่ยผมยังกินไม่ทันเลยนะครับเพราะผมไม่ได้กินไข่ทุกวัน นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันเป็นอะไรกับการที่ท่านนายกบอกว่าให้เลี้ยงไก่ ท่านให้สติเฉยๆว่าเอาถ้าเรามาเลี้ยงไก่กัน แล้วถ้าเกิดว่าไก่มันออกไข่มาก็อย่าเพิ่งไปกินไข่มันนะเอาไข่มันมาฟัก ให้มันมีไก่เพิ่มขึ้นอีกอย่างนี้ฟังแบบนี้ก็จะรู้ว่าสิ่งที่ท่านนายกพูดเนี่ยน่าจะเป็นหมายถึงไก่ ที่เป็นไก่พื้นเมืองไก่ที่มัน ผสมกับตัวผู้แล้วมัน มีลูกได้คงไม่ได้หมายถึงไก่สาวอย่างที่ผมเลี้ยงคือมีแต่ไก่ตัวเมียซึ่งเขาเรียกว่าไข่ไก่ที่ไม่มีเชื้อ ตัวผู้ผสมอยู่ แต่ทำไมคนที่อยู่คอนโดไอ้คนที่อยู่หน้าเกรียนคีย์บอร์ดไอ้คนที่ไม่เคยคิดจะเลี้ยงไก่ไอ้คนที่ชีวิตไม่เคยแม้แต่จับตัวไก่ ไม่เคยแยกแยะได้ว่าไก่ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียกลับจะเป็นจะตายเหรอครับ ผมไม่เข้าใจ นะครับ ประเด็นต่อมาจะเห็นนะครับว่าการพูดเรื่องนี้ที่ผมบอกว่ามันมีหลายเรื่องหลายประเด็นที่จะหยิบขึ้นมาอธิบายทีละประเด็น ประเด็นที่สองคือทำไมสื่อไปดราม่าเล่นแต่เรื่องของ ไก่สองตัวที่นายกพูด ถ้ามองให้ลึกมองให้ทะลุจะเข้าใจเลยครับ เพราะการที่นายกลงไปใน3จังหวัดภาคใต้ได้พูดถึงโครงการมากมายที่รัฐบาลทำขึ้นสำหรับพี่น้อง3จังหวัดชายแดนใต้ รวมทั้งอีกหลายอำเภอในจังหวัดสงขลา มีโครงการเยอะมาก แต่การที่สื่อ บางสำนัก จับแต่ประเด็นเรื่องการพูดของนายกพูดแต่เรื่องไก่ มันเป็นความจงใจหรือเปล่าที่จะใช้ประเด็นเรื่องไก่สองตัวเนี่ยกบข่าวทั้งหมดที่เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ให้ได้รับรู้ว่ารัฐบาลได้ทำโครงการได้มีนโยบายในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใน จังหวัดชายแดนภาคใต้ นี่ไง มันเลยทำให้การเดินทางลงไปในจังหวัด3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในพื้นที่ภาคใต้ของท่านนายกรัฐมนตรีนั้นไม่มีใครหยิบ เอาประเด็นเรื่องของนโยบายดีๆโครงการดีๆที่ทำขึ้นมา มันเป็นยุทธศาสตร์ในการนำเสนอข่าวกันใช่ไหม ของอีกฝากฝั่งหรือเปล่า แทนที่พื้นที่หนังสือพิมพ์ พื้นที่ในสื่อ พื้นที่หรือเวลาในการออกข่าวจะมีเรื่องที่มันเกิดประโยชน์ที่มันพูดออกมาแล้วนำเสนอข่าวสารและเกิดประโยชน์กับบ้านเมืองมันถูกหายไปหมดเลย เพราะถูกแทนที่ด้วยไอ้ประเด็นเรื่องไก่สองตัว ท่านนายกชวนเลี้ยงไก่สองตัวครับไม่ได้ชวนเลี้ยงเหี้ยครับ เลี้ยงไก่ เพราะไก่มันกินไข่ อย่างที่ผมบอกเลยครับ เหี้ยในเลี้ยงไม่ได้กินไข่เหี้ยครับเพราะไข่เหี้ยคือขนมนะครับเพราะไข่เหี้ยจริงๆมันหากินไม่ได้ ผมไม่เห็นว่ามันจะเป็นประเด็นที่อะไรที่จะต้องโอ้โหสื่อต้องมาประโคมข่าวเล่นกันอะไรกันขนาดนี้ มองไปมองมาอ๋อ น่าจะเป็นเหตุผลในการที่จะทำให้ข่าวบางข่าวมันหายไป ทำให้เรื่องบางเรื่องหรือหลายๆเรื่องที่มันเกิดประโยชน์ หายไป สื่อเนี่ยมีหน้าที่ในการนำเสนอข้อเท็จจริง สื่อจะต้องรู้จักการสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์น่ะ นำเสนอสิ่งที่มันเกิดความสามัคคีในสังคมนำเสนอสื่อที่มันเป็นความจริงนำเสนอสิ่งที่ มันสร้างสรรค์ แต่นี่ดูเหมือนว่าจะพยายามทำทุกอย่าง นายกขยับอะไรมีปัญหาหมด นายกปาฐกถาอะไรก็ตามขึ้นปาฐกถาอะไรเนื้อหาสาระไม่เคยสนใจเลยจับประเด็นแต่ว่านายกสะดุดจะล้ม คิดแค่นี้แหละครับ ผมคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการจะดูเลยครับว่านายกจะล้มหรือไม่ล้ม ไม่ได้สนใจแล้วครับในเรื่องแบบนั้นแต่เขาอยากรู้อยากให้ผู้สื่อข่าวซึ่งอยู่ในห้องประชุมนั้นๆสำนักข่าวที่มีเครื่องมือสื่อสารอยู่ในมือนั้นช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่านายกรัฐมนตรีเขาบอกอะไรเขาพูดอะไรเขาจะนำพาประเทศไปทางไหน จับประเด็นกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง สมัยก่อนเนี่ยผมจำได้ว่าตั้งแต่ตอนที่ผมเด็กๆเนี่ย สื่อเนี่ยทุกช่องซึ่งแต่ก่อนมันมีอยู่ไม่กี่ช่องนะครับ 3 5 7 9 ต่อมาก็มีช่อง 11 มี NBT ขึ้นมา เนี่ยแล้วก็มีอะไรช่อง 11 แล้วก็มีนะฮะ ITV แล้วก็กลายเป็น ช่องไทย PBS เนี่ย แต่ก่อนการนำเสนอทุกอย่างมัน มีเรื่องมีราวมีสาระ อาจจะมีบางช่องที่อาจจะมีเขาเรียกว่ารายการที่ ติดสร้างรอยยิ้มเล็กน้อยนะครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นการไปบิดเบือนสาระจนเกินไปเช่นสะเก็ดข่าวอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะมีเคล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับหลุดเล็กๆน้อยๆมาให้ดูสร้างรอยยิ้มแต่ไม่ได้ทำอะไรจะอย่างเป็นกิจลักษณะในการที่จะทำลาย ฝ่ายตรงข้าม เขาไม่ได้ตั้งใจทำทุกวิธีทางที่จะแซะทุกเรื่องให้มันเกิดปัญหา วันนี้สื่อมีปัญหาจริงๆครับ โดยเฉพาะมันมีทั้งสื่อที่เป็นสื่อมวลชนจริงๆ กับสื่อที่ใครก็ได้ที่มีโทรศัพท์มือถือสามารถทำตัวเป็นสื่อได้อย่างผมเนี่ยที่ทำอย่างรายการแบบนี้จะว่าเป็นสื่อก็อาจจะเรียกได้แต่ผมเอง ไม่เคยคิดว่านี่คือเป็นสื่อผมถือว่านี่คือคนในครอบครัวที่มาคุยกัน เลี้ยงไก่ก็เลี้ยงไปดิครับผมไม่มีปัญหาเลย ก็ถ้าไม่เลี้ยงไก่แล้วไก่เบตงจะทำไงถ้าทุกคนไม่เลี้ยงจะให้ไปซื้ออย่างเดียวเหรอ วิธีคิดนะฮะเปลี่ยนวิธีคิดนะครับ เอาละครับวันนี้ พูดกันมา นิดนิดหน่อยหน่อยพอหอมปากหอมคอกันนะครับเมื่อกี้โทรศัพท์เตือนว่าแบตจะหมดแล้วนะครับ คุณยอดบอกสื่อเสี่ยมอ๋อคุณเดชาธรรมครับจอง2ตัวเลี้ยงไว้เดี๋ยวนี้เป็น10เลยใช่ครับมันโตเร็วมาก แล้วไก่ถ้าเป็นไก่พันไข่นะที่ผมซื้ออย่างไก่พันไข่ของผมเนี่ย ซื้อมาเนี่ย ใน1ปีเนี่ยเขาจะมีไข่280ฟองถึง300ฟองต่อปีนะครับต่อตัว นี่คือค่าเฉลี่ย แล้วท่านคิดดูดิครับว่าปีหนึ่ง315 วัน มันก็หมายความว่ามันจะมีไข่กินทุกวันจริงๆเหลือก็ไปขายแต่ถ้าไก่บ้านเนี่ยก็เลี้ยงไว้เดี๋ยวมันก็โอ้โหพอกพูนเพิ่มขึ้น เริ่มทำไมคนในพวกเรียกว่าคนในชนบทหรือชาติพันธุ์ชาวเขาเนี่ยเวลาเขาจะแต่งงานกันเขายังต้องมีการมอบพ่อไก่แม่ไก่เนี่ยให้กับคู่บ่าวสาวเลย เขาให้เพื่ออะไรให้บ่าวสาวจะได้เอาไปเลี้ยงมันจะได้สามารถเลี้ยงเขาในสุดท้ายมันจะกลับมาเลี้ยงคนเลี้ยงอีกทีนึงแหละครับ คนโบราณไม่ได้โง่หรอกครับ การที่มอบไก่ให้ การที่ประเพณีทุกอย่างมันมีเรื่องไก่กับไข่มาผสมผสานด้วยเนี่ยเพื่อให้คนหันมารู้จักเลี้ยงมันและสุดท้ายไอ้ไก่เนี่ยจะกลับมาเลี้ยงเรา นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรายการขอบคุณที่วันนี้มอบดาวให้85ดวงนะครับวันนี้รวมแล้วทั้งหมดเกือบ 50% แล้วครับสำหรับ ดาวนะครับยังขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับพรุ่งนี้ผมไปจัด น้ำหวานมอบให้อีก5ตำบลนะครับเดี๋ยวคงได้มาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้แบตจะหมดแล้วต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนจริงๆนะครับขออนุญาตจริงๆวันนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เรามาพบกันเหมือนเดิมส่วนประเด็นอะไรเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีครับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดึงน้ำทิพย์ ริด โรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระทัย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอด ถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ